สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ พามาดูดอกลานแพค่ะ นี่สีสวยๆแบบนี้นะคะ ลานแพนี่มีความทนมากนะคะ เหมาะสำหรับเอาไปปลูกเป็นพรมนะคะ เนี่ยทนมากๆนะคะ ทนมากๆ แข็งแรงมากๆเนี่ยกิ่งไม่เปราะไม่แตกหักง่ายนะคะ ก็ลานแพที่บ้านเรามีอยู่2สีนะคะ ก็คือสีบานเย็นแบบนี้นะคะ สีบานเย็นแบบนี้แล้วก็สีชมพูอมม่วง เดี๋ยวพาไปดูอยู่อีกแปลงหนึ่งนะคะ สวยทั้งสองสีเลยนะคะ ประเทศไทยตอนนี้มีลานแพแค่2สีนะคะ ก็คือสีชมพูอมม่วงแล้วก็สีบานเย็นเนาะ แต่ที่ต่างประเทศนี่มีอีกสีหนึ่งก็คือสีขาวนะคะ ก็มีสีขาวแต่ก็ยังไม่เข้ามาในไทยเนาะ นี่แบบนี้ สีชมพูอมม่วงแบบนี้ค่ะ หวานมากๆ เขาเนี้ยหวานและมีความแข็งแรงนะคะ แข็งแรงคงทน ที่บ้านเราขายอยู่ที่ 25 กิ่งนะคะ ราคา 100 บาทรวมค่าส่งแล้วนะคะ 25 กิ่ง 100 บาทรวมค่าส่งแล้ว เพื่อนๆจะเอาสีละ 25 กิ่งก็ได้ หรือเพื่อนๆจะเอา 25 กิ่งนี้บอกแม่ค้าว่าเอาทั้งสองสีเลยก็ได้นะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ บอกกันได้เลย ถ้าสมมติว่าสีละ 25 กิ่ง 2 สี 50 กิ่งก็ราคา 160 บาทนะคะ ถ้า2สีรวมกันแล้วได้ 25 กิ่งก็ราคา 100 บาท ปลูกสีชมพูนี่ก็มีความเป็นไปได้ที่มันจะมีความเพี้ยนกลับไปเป็นสีบานเย็นเหมือนเมื่อกี้นี้นะคะ นี่เห็นไหม คือว่ามันกลายค่ะ มันเป็นกลายพันธุ์นะคะ ถ้าเราไม่เด็ดออกเนี่ยแปลงนี้มันก็จะมีสีบานเย็นขึ้นมาเยอะเรื่อยๆเนาะ โอเค ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มั่งนะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ